ความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์คือกลุ่มของคอมพิวเตอร์ตั้งแต่จำนวนสองเครื่องขึ้นไป และอุปกรณ์ต่างๆที่ถูกนำมาเชื่อมต่อกัน เพื่อให้ผู้ใช้ในระบบเครือข่ายสามารถติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนข้อมูล และใช้อุปกรณ์ต่างๆในระบบเครือข่ายร่วมกันได้ประโยชน์ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เมื่อนำคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆมาเชื่อมต่อกันเป็นระบบเครือข่ายแล้ว จะทำให้เกิดประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง การใช้ทรัพยากรร่วมกัน สอง การแชร์ไฟล์ สาม การติดต่อสื่อสาร และ สี่ การใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกัน การใช้ทรัพยากรร่วมกันหมายถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นฮาร์ดดิสก์ หรือเครื่องพิมพ์ กล่าวคือ มีเครื่องพิมพ์เพียงเครื่องเดียว ทุกคนในเครือข่ายสามารถใช้ประโยชน์จากเครื่องพิมพ์นี้ได้ ทำให้สะดวก ประหยัด ไม่จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณในการจัดซื้อเครื่องพิมพ์เพิ่ม การแชร์ไฟล์ เมื่อคอมพิวเตอร์ถูกตั้งเป็นระบบเครือข่ายเน็ตเวิร์กแล้ว ก็จะสามารถใช้ไฟล์ข้อมูลร่วมกันได้ โดยทำการแลกเปลี่ยนแก้ไข ทำได้อย่างรวดเร็ว การติดต่อสื่อสาร เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นระบบเครือข่ายแล้ว จะสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารระหว่างกันได้ โดยอาศัยโปรแกรมที่มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร การใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกัน คอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตร่วมกันได้ทุกเครื่อง